3 โล 4ครับ
โล200ใช่ไหมครับ
ครับ
สวยจริงสวยจัง
680ชะนีไข่150
เมื่อวานจะมาเราไม่ทัน
ครับ ว่าเดี๋ยวจะเดียบว่ะ เดี๋ยวอยู่ครึ่งเข่งอะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม อยู่กับผมครับ บ่าวนิพลมากินไปเที่ยวครับ
สอง
วันนี้พามา
ครับ ครับ
ร้านทุเรียนร้าน
ครับ
2.50เท่ากับ
น้องป๊อปวินเทจครับผม
ได้ครับ
ทุเรียนวินเทจนะครับผม
อันนี้กี่กิโลนะเนี่ย
เดี๋ยว add ไลน์มาก็ได้พี่2
คนเยอะดีค่ะ
โล 7
ลูกค้าก็
ไลน์อันนี้แหละครับเบอร์นี้แหละ
โทรมาสั่ง
เดี๋ยวพิมพ์ชื่อ
ในเพจในไลน์เรื่อยๆนะครับผม
ครับเดี๋ยว
อันนี้ลูกนี้360นะคะ
ว่าตอนนี้แม่ค้าก็ขายหน้าร้านก็
ส่งที่อยู่มาในไลน์เลยพี่
เอาแทบไม่ทันนะครับผม
2744 เป็น 540นะคะ
ขายดีมาก
ครับครับ
บวก540เท่ากับ900พอดีค่ะแกะเลยนะคะแกะแยกถุงเนาะ แยก คุณได้ค่ะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ เนื้อสวยมากเลย
ฮัลโหล
หมุนตามค่ะ
กลัว ไม่โดนครับส่วนมากจะโดนแต่หนามครับ
นี่ค่ะสวยมากเลยเนื้อชะนี
สวยครับ
ส่วนมากจะหนามก็คมเหมือนมีดนะครับ
560 ค่ะ121
<laughs>
เวลาทิ่มเล็บเนี่ยปวดมากเลย
แกะถุงค่ะ
มันเข้าในเล็บบางที
ไม่ผิดหวังแน่นอนแห้งดีด้วย900ค่ะ900พอดีค่ะ ตรงรู้ตัวค่ะ เอาเนื้อแบบไหนดีคะค่ะ จ้าเข้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
ขอลูกนึงนะ
ครับ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ อันนี้เนื้อชะนีค่ะ เอาอีกลูกนึงใช่ไหม
ไม่อาจจะโอนตัง
จะ
จ่ายตังค์
อ๋อ ธนาคารกสิกรไทยค่ะ
ขายโลเท่าไหร่
056ครับ คนเอาไปไหนพี่
เอาแบบไม่เละ
ครับ
ขายโลเท่าไหร่พ่อค้า
หมอน200ครับอันนี้
อันนี้ไข่150หมอน200ค่ะ
ไว้จิ้ม
ดูคนทาง
ครับผม หมอนทอง200ครับชะนีไข่150
ได้
แล้วก็
เลขที่บัญชี056
เหลือ1,000เจ๊อีกอัน1,000อะไรนะครับ
3 โล 4ครับ
มีหมอนทองอย่างก็หมอนทอง
แล้วก็นกกระจิบ
นกกระจิบ250
นกกระจิบแพง
ครับผม
นกกระจิบนกกระจอกแพง
อันนี้หมอนทองครับเนื้อสวยๆโลละ200
ชื่อลงรูค่ะ ใช่
อันนี้อะไร
หมอนทองเหมือนกันครับ
นกกระจิบที่น้ำเรียวๆเป็นนกกระจิบ
นี่อันนี้น่าจะยกนกกระจิบนะครับ
นี่นก
ยังไม่มีค่ะ เดี๋ยวจะมีเวลาไปทำด้วย ค่ะขอบพระคุณ
สแกนไม่ได้ไม่มีใช่ไหม
ไม่ครับเพราะว่าเกเพิ่งขายแกยังไม่ได้ทำครับ ตรงนี้แก
ลูกนี้ ดี
เอาไปหลังได้เหรอ
เออเอาลูกเดียวพอ
ว่าเป็น
ไม่เอาสองลูก
สวย
เออ
สวย
อืม
เอาบอกเนื้อบอก ใช่บอกเอาเนื้อแบบไหนบอกพ่อค้าเลยครับ
ว่าหลายๆคน
ออกอะไรแค่ให้พอดีไม่ชอบกรอบ
นี่ชะนีไม่เอาเละเนาะ
ไม่เอาเละไม่เอาเละ
เขาเคี้ยวไม่ไหว ฟันไม่ดีแล้วแก่แล้ว
ขอบพระคุณค่ะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะเนี่ย
ไม้แต่ว่าอะไรไม้กายสิทธิ์
ไม่กัน <laughs> ใช่ไหมครับ
ไม้กายสิทธิ์
ไอ้ชะนีไข่150หมอนทอง200ค่ะ
โอเค
นี่3 โล 8ครับ
3 โล 8
760 บาทครับ
อันไหนของเราจ๊ะ
ตัวนี้
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่
เอาไปถึงนี่ยังมอง
โอ้ยอย่างนะตกแก่ทุกที่ผมเลย
056ค่ะนี่เท่าไหร่คะเป็นของ ไอ้ธนาคาร ธนาคารอะไรกสิกรไทยค่ะกสิกรไทย 760
ครับ ว่าอยู่
นี่เท่าไหร่
หาต้องที่ โอ้
เป็น8เป็น680 ค่ะ 180 056ค่ะ056 121 26801ค่ะ803ค่ะ ได้เลือกไหม นงนุชนะคะค่ะ
อยากรู้ไหมว่า3 โล 8อ่ะเดี๋ยวก็ปอกแล้วเหลือเท่าไหร่
อ๋อครับใช่ครับได้ช่างได้ครับ
เอออยาก
ช่างดูเนื้อเลยครับ
แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปนะบางลูกเปลือกหนาบางลูกเปลือกบาง
ครับใช่ครับใช่
หมดแล้วเหรอ
เหลืออีกพูนหนึ่ง
โอ้
3 โล 8เหลือประมาณ2 โล 5ได้ไหม
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
โลกว่า
เหรอ
อืม
เหลือไปถึง2 โลอะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงได้ไง อ่ะลองอาลองชั่งดูที่เหลือกี่ขีด
ทุเรียนมันเพิ่งออกครับ
เหลือกี่ขีด
โล 2ครับ
โอ้โห
โลสอง
ก็ได้ดีอยู่
ถ้าเดือนหน้ามันถึงจะได้เกือบ2 โลครับ
หายไป2 โล 6
เดือนหน้าเนื้อมันเต็มกว่านี้
ครับ
ครับ
เนื้อไม่เต็มก็แสดงมันแก่จัดเลย
ก็แก่อยู่พี่
มันก็แก่อยู่นะ
แต่ว่าทุเรียนเนื้อมันยังไม่เต็มที่ครับ มันยัง แต่ว่ามัน
อ่ะหนูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะจ่ายแล้ว
อ่ะ โอเค
ขอบคุณครับลูกค้า
540ครับ ผมมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
โอ้
มาด้วยกัน
แม่นก็เงินเจ๊ขายประกันด้วยเนี่ย
มานาราผมมาน้ำตาล
<laughs> จำได้ลูก
ผู้จัดการใช่
ครับ
540ครับ
สวยมาก
ครับ ไอ้ผู้ชายแล้วเป็นลูกน้องใหญ่นะ
ได้ขายประกันที่มากเลยล่ะ ขายประกันโคตรสวย
เอาแก้พกกล่องมาด้วย <laughs> เอามาใส่เตรียมไว้เลย
กันยาวสามหน่วยหมอนท้องอ่ะทุกนั่นอ่ะเพราะไม่เพราะว่าตอนนี้มันก็ ได้เดี๋ยวเราเรียนมันประกันยาว ได้ลงไป
นี่เดียวอันนี้นกกระจิบมันบ่ครับน้ำน้อยๆนะอ๋อ
เลือกเอา ไม่ได้หันไปตัวถ้าได้ถึง แล้วมาถึงขึ้นข้างไป
เหลืออีกเข่งหนึ่ง
สามเข่ง
มูนั่นดีเบิร์เลยดิครับเนี่ยเครื่องรถนะ
ค่ะมันก็ลงเรื่อยๆ
อ๋อลงเรื่อยๆนี่ครับภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับผม FC ที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ในแฟนเพจร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ ทางร้านด้วยครับผม เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของบ่าวนิพนธ์แล้วก็เพจทางร้านนะครับผม FC ที่ ได้ชมแล้วก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับผมอยู่ที่ถนนราชพัฒนานะครับผม ซอยที่ ตรงข้ามซอย29นะครับผมอยู่ตรง หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับผม
แล้วกินก็เดี๋ยวเรามาเมื่อไงแล้ว
สวยๆครับขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากครับผม ดูครับเปียก เปลือก2เข่งแล้วครับผมวันนี้ มีทุเรียน
เหยียบซี่เข่งเรา
<laughs> โอ้อยู่ข้างนอกอีก2 4เข่งแล้วเปียกครับ เปลือก บรรยากาศครับ